จ้า ก็เลยปลูกมะเขือเนาะ มะเขืออันนี่เฮานี่ล่ะจ้า มะเขือคางกบ มะเขือ กล้วยก็สิมีปลูกมะเขือแซมเนาะค่ะ เพราะว่าปกตินี่ลงกล้วยไข่ แต่ละปีนี่ต่อ โอ้ ออกตลาดมีแต่ลูกสวยๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะ ร่องกลางก็จะปลูกมะเขือเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เข้ามาเก็บมะเขือมันก็เฮาก็ดึงต้นออกเนาะค่ะ พอแต่เพิ่นเซาเป็นหน่วยเนาะจ้ะ ก็จะเหลือกล้วยค่ะ กล้วยไข่พันธุ์สีทองเนาะค่ะ งามลูกโต กล้วยก็สิมีปลูกมะเขือแซมเนาะค่ะ เพราะว่าปกตินี่ลงกล้วยไข่ แต่ละปีนี่ต่อที่ห้าแล้วค่ะพี่น้อง ต้นที่ห้าแล้วจ้า ตัดลง บางคนก็เอา 4 ปีจ้า อันนี้ 5 ปี กล้วยก็สิมีปลูกมะเขือแซมเนาะค่ะ เพราะว่าปกตินี่ลงกล้วยไข่ แต่ละปีนี่ต่อ โอ้ หน่วยสวยจ้า วิธีอันปลูกมาแล้วหลายเดือนแล้วค่ะ ก็จะใช้อันน้ำหยดเนาะค่ะ ใช้สายน้ำหยด เบิ่งดูล่ะค่ะ จ้า มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพาเข้าสวนจ้า สวนกล้วยจ้า กล้วย 4 เดือนแล้วเนาะค่ะ ต่อที่ห้าแล้วค่ะพี่น้อง ต้นที่ห้าแล้วจ้า ตัดลง บางคนก็เอา 4 ปีจ้า อันนี้ 5 ปี นั่นก็เฮาก็ดึงต้นออกเนาะค่ะ พอแต่เพิ่นเซาเป็นหน่วยเนาะจ้า ก็จะเหลือกล้วยค่ะ กล้วยไข่พันธุ์สีทองเนาะค่ะ งามลูกโตหน่วยสวยจ้า วิธีอันปลูกมาแล้วหลายเดือนแล้วค่ะ ก็จะใช้อันน้ำหยดเนาะค่ะ ใช้สายน้ำหยด เบิ่งดูล่ะค่ะ ว่างๆ เฮาก็เข้าสวนนั่นสวนนี้ค่ะพี่น้อง ซอยกันไปเนาะจ้า พืชไร่สวนครัว อันนี้ปีที่ห้าแล้วจ้า ก็จะเฮ็ดแบบนี้ตลอดจ้า ของพี่สาว ก็มาเก็บ มื้อนี้เข้าสวนมาเก็บบักเขือเนาะค่ะ ออกตลาดซอยเขา จ้า มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพาเข้าสวนจ้า สวนกล้วยจ้า กล้วย 4 เดือนแล้วเนาะค่ะ ต่อที่ห้าแล้วค่ะพี่น้อง ต้นที่ห้าแล้วจ้า ตัดลง บางคนก็เอา 4 ปีจ้า อันนี้ 5 ปีจ้า ก็เลยปลูกมะเขือเนาะ มะเขืออันนี่เฮานี่ล่ะจ้า มะเขือคางกบ บักเขือนั่นก็เฮาก็ดึงต้นออกเนาะค่ะ พอแต่เพิ่นเซาเป็นหน่วยเนาะจ้า ก็จะเหลือกล้วยค่ะ กล้วยไข่พันธุ์สีทองเนาะค่ะ งามลูกโต กล้วยก็สิมีปลูกมะเขือแซมเนาะค่ะ เพราะว่าปกตินี่ลงกล้วยไข่ แต่ละปีนี่ตอที่ 5 แล้วค่ะพี่น้อง ต้นที่ 5 แล้วจ้า ตัดลง บางคนก็เอา 4 ปีจ้า อันนี้ 5 ปีจ้า ปีเฮาก็จะตัดลงเนาะจ้า หน่อเอาเหลือไว้อันกอละหน่อจ้า หน่อกล้วย หน่อกล้วยจ้า กล้วยไข่พันธุ์สีทองจ้า จ้า ก็เลยปลูกมะเขือเนาะ มะเขืออันนี่เฮานี่ล่ะจ้า มะเขือคางกบ มะเขือ โอ้ ออกตลาดมีแต่ลูกสวยๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะ ร่องกลางก็จะปลูกมะเขือเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เข้ามาเก็บมะเขือกินแซ่บๆ พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ให้พื้นที่เฮาว่างเนาะค่ะ ไปขายค่ะ มะเขือออกตลาดได้จ้ะ ยามกล้วยก็สิมีปลูกมะเขือแซมเนาะค่ะ เพราะว่าปกตินี่ลงกล้วยไข่ แต่ละปีนี่ตอนั่นก็เฮาก็ดึงต้นออกเนาะค่ะ พอแต่เพิ่นเซาเป็นหน่วยเนาะจ้ะ ก็จะเหลือกล้วยค่ะ กล้วยไข่พันธุ์สีทองเนาะค่ะ งามลูกโต ว่างๆ เฮาก็เข้าสวนนั่นสวนนี้ค่ะพี่น้อง ซอยกันไปเนาะจ้า พืชไร่สวนครัว อันนี้ปีที่ 5 แล้วจ้า นั่นก็เฮาก็ดึงต้นออกเนาะค่ะ พอแต่เพิ่นเซาเป็นหน่วยเนาะจ้า ก็จะเหลือกล้วยค่ะ กล้วยไข่พันธุ์สีทองเนาะค่ะ งามลูกโต ตอที่ 5 แล้วค่ะพี่น้อง ต้นที่ 5 แล้วจ้า ตัดลง บางคนก็เอา 4 ปีจ้า อันนี้ 5 ปี ตอที่ 5 แล้วค่ะพี่น้อง ต้นที่ 5 แล้วจ้า ตัดลง บางคนก็เอา 4 ปีจ้า อันนี้ 5 ปี โอ้ ออกตลาดมีแต่ลูกสวยๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะ ร่องกลางก็จะปลูกมะเขือเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เข้ามาเก็บมะเขือ ก็จะเฮ็ดแบบนี้ตลอดจ้า ของพี่สาว ก็มาเก็บ มื้อนี้เข้าสวนมาเก็บบักเขือเนาะค่ะ ออกตลาดซอยเขา กล้วยก็สิมีปลูกมะเขือแซมเนาะค่ะ เพราะว่าปกตินี่ลงกล้วยไข่ แต่ละปีนี่ตอ โอ้ ออกตลาดมีแต่ลูกสวยๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะ ร่องกลางก็จะปลูกมะเขือเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เข้ามาเก็บมะเขือจ้า ก็เลยปลูกมะเขือเนาะ มะเขืออันนี่เฮานี่ล่ะจ้า มะเขือคางกบ บักเขือ นั่นก็เฮาก็ดึงต้นออกเนาะค่ะ พอแต่เพิ่นเซาเป็นหน่วยเนาะจ้า ก็จะเหลือกล้วยค่ะ กล้วยไข่พันธุ์สีทองเนาะค่ะ งามลูกโต โอ้ ออกตลาดมีแต่ลูกสวยๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะ ร่องกลางก็จะปลูกมะเขือเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เข้ามาเก็บมะเขือตอที่ 5 แล้วค่ะพี่น้อง ต้นที่ 5 แล้วจ้า ตัดลง บางคนก็เอา 4 ปีจ้า อันนี้ 5 ปีไปขายค่ะ มะเขือออกตลาดได้จ้ะ ยามไปขายค่ะ มะเขือออกตลาดได้จ้ะ ยามก็จะเฮ็ดแบบนี้ตลอดจ้ะ ของพี่สาว ก็มาเก็บ มื้อนี้เข้าสวนมาเก็บบักเขือเนาะค่ะ ออกตลาดซอยเขา ตอที่ 5 แล้วค่ะพี่น้อง ต้นที่ 5 แล้วจ้ะ ตัดลง บางคนก็เอา 4 ปีจ้ะ อันนี้ 5 ปี กล้วยก็สิมีปลูกมะเขือแซมเนาะค่ะ เพราะว่าปกตินี่ลงกล้วยไข่ แต่ละปีนี่ต่อโตหน่วยสวยจ้า วิธีปลูกมาแล้วหลายเดือนแล้วค่ะ ก็จะใช้น้ำหยดเนาะค่ะ ใช้สายน้ำหยด เบิ่งดูล่ะค่ะ ก็จะมีแบบนี้ของบ้านจารุวรรณเนาะค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆ ว่างๆ เฮาก็เข้าสวนนั่นสวนนี้ค่ะพี่น้อง ซอยกันไปเนาะจ้า พืชไร่สวนครัว อันนี้ปีที่ 5 แล้วจ้า ไปขายค่ะ มะเขือออกตลาดได้จ้ะ ยามก็จะมีแบบนี้ของบ้านจารุวรรณเนาะค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆ ขายค่ะ มะเขือออกตลาดได้จ้ะ ยามนั้นก็เฮาก็ดึงต้นออกเนาะค่ะ พอแต่เพิ่นเซาเป็นหน่วยเนาะจ้ะ ก็จะเหลือกล้วยค่ะ กล้วยไข่พันธุ์สีทองเนาะค่ะ งามลูกโตไปขายค่ะ มะเขือออกตลาดได้จ้ะ ยามจ้ะ ก็เลยปลูกมะเขือเนาะ มะเขืออันนี่เฮานี่ล่ะจ้ะ มะเขือคางกบ บักเขือ โอ้ หน่วยสวยจ้า วิธีปลูกมาแล้วหลายเดือนแล้วค่ะ ก็จะใช้น้ำหยดเนาะค่ะ ใช้สายน้ำหยด เบิ่งดูล่ะค่ะ ก็จะมีแบบนี้ของบ้านจารุวรรณเนาะค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆ ตอที่ 5 แล้วค่ะพี่น้อง ต้นที่ 5 แล้วจ้า ตัดลง บางคนก็เอา 4 ปีจ้า อันนี้ 5 ปีจ้า ปีเฮาก็จะตัดลงเนาะจ้า หน่อเอาเหลือไว้อันกอละหน่อจ้า หน่อกล้วย หน่อกล้วยจ้า กล้วยไข่พันธุ์สีทองจ้า นั่นก็เฮาก็ดึงต้นออกเนาะค่ะ พอแต่เพิ่นเซาเป็นหน่วยเนาะจ้า ก็จะเหลือกล้วยค่ะ กล้วยไข่พันธุ์สีทองเนาะค่ะ งามลูกโตจ้า ก็เลยปลูกมะเขือเนาะ มะเขืออันนี่เฮานี่ล่ะจ้า มะเขือคางกบ บักเขือ ว่างๆ เฮาก็เข้าสวนนั่นสวนนี้ค่ะพี่น้อง ซอยกันไปเนาะจ้า พืชไร่สวนครัว อันนี้ปีที่ 5 แล้วจ้า ตอที่ 5 แล้วค่ะพี่น้อง ต้นที่ 5 แล้วจ้า ตัดลง บางคนก็เอา 4 ปีจ้า อันนี้ 5 ปีนั่นก็เฮาก็ดึงต้นออกเนาะค่ะ พอแต่เพิ่นเซาเป็นหน่วยเนาะจ้ะ ก็จะเหลือกล้วยค่ะ กล้วยไข่พันธุ์สีทองเนาะค่ะ งามลูกโต กล้วยก็สิมีปลูกมะเขือแซมเนาะค่ะ เพราะว่าปกตินี่ลงกล้วยไข่แต่ละปีนี่ต่อ ก็จะมีแบบนี้ของบ้านจารุวรรณเนาะค่ะ ขอบคุณที่